ปกติเขาเจียออกหลายปานใด
เอาแค่มันเรียบ บ่มีสเปคดอกว่าแต่บางเที่ยมันกินเป็นร่องเด้
ให้มันหายร่องบ่
เออมันหายเป็นร่องก็แล้ว
อ๋อเจียออกให้มันหายหายร่องร่องมันหาย
แม่น
อันนี้บ่ทันเจียเทียนบ่นี่
บ่ทันมีเกียร์มันมีเกียร์มันสิเป็นบัก บ่ทันเกียร์เป็นบัก
อืม มันคือจระบีอยู่เดะ แม่นบ่
คือที่หยังรู้มัน ไหลออกมาจากนี่ล่ะ
ซีลเพลาบ่
เป็นไปได้ ซีลเพลานี่เป็นไปได้ ดีตัวมันตั้งได้อยู่
โอ้ได้แหมน่ะมัน
โอเคเลย
ตั้ง มันตั้งข้างนอกได้แม่นบ่
ตั้งข้างนอกก็ดึงออกมาตั้งเดี๋ยว
เอามันบ่มีหม้องตั้งอันข้างในบ่
มีอยู่แต่ว่ามัน
มุดเข้าไปยาก
มันพูนมันไปจิ้มข้างในพุ่น
อืม
ทางที่ดีนี่ถอดล้อง่ายดี
หมุนออกนี่คือเข้าหึ
หมุนออกคือตั้ง
หมุนออกคืออ้าบ่
บ่หาจิ้มหาเอา จิ้มหาเอา
แต่ละอันบ่คือกันติ
บ่รถ
เกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวามันบ่คือกัน
บ่
ตั้งหาเอา
ตั้งหาเอา จิ้มไปจิ้มมาหมุนบัดใดก็หมุนลอยๆแสดงว่าเฮาจิ้มผิดทาง
อืม
สลับทางจิ้มก็แล้ว
เออสลับทางจิ้ม
<laughs> เพราะยัดเข้าไปนั่นเฮาบ่ฮู้หรอกว่า
มันมีใต้มีบนบ่
มีซ้ายมีขวา
โอ้มีซ้ายมีขวา
แม่น
บ่อันตัวก้ามเบรกแหมเออ
บ่มีข้างเดียว
มีข้างเดียว
ข้างละอันเดียว
อืม อ๋อตัวตั้งมีอันเดียว
แม่น
อันนี้คือแน่นตินี่
แม่นแสดงว่าฝืดโหดให้ออก
อืม ตั้งข้างในน่ะมันตั้งยากมันเถาะ
มันตั้งยากเนาะ
มันจิ้มยาก
มันมืด
มันแคบ
มันแคบ มันมืด มันแม่นเด็กน้อยมุ่งคล่องๆ มันก็ดีอยู่แล้ว มาตั้งอยู่ข้างนอกนี่ก็สำบาย
<coughs> ตั้งแบบถอดล้อติ
ถอดล้อก็ได้ ตั้งแบบธรรมดาก็ได้ ตอนนี้มันมอนอยู่เด้ แต่ว่าเข้าไปลึกกว่านี้เนี่ยเห็นบ่ เข้าไปลึกกว่านี้มันดันฝืด มันก็ต้อง มันแน่นโพด
แน่นโพด
เอามันแน่นโพด
เบรกก็หนาอยู่ต้นนั่นแหม
หนาแล้วเนาะ เบรกยังดีๆ อยู่เด้
เออ เบรกยังติด แสดงว่ามันห่าง มันเลยบ่กิน
แม่น
ไขควงจิ้มนี่
อยู่ทะเลอยู่เฮียนนี่ล่ะ
มีคันเดียว ยังมีหลายได้เถาะ เอาแล้ว มา มา
เฮ็ดอะไรเนาะ อ๋อ อ๋อ
นี่เป็นศูนย์โคโบต้าเนาะ
อันนี้คือห่างติ มันพอดี
พอดี คันแน่นกว่านี้ก็
บ่ไหล
ไม่ไหว จบข่าว โอ้ แค่นี้พอ
อันนี้คือจบแล้ว
ตั้งจิ้มขึ้นหน่อยเดียวเดียวล่ะ
โอ้ รถคนหนึ่งตรงเข็มนาฬิกา
500 ชั่วโมง
ไม่ของแท้เนาะ
500 ชั่วโมงกับอีก 500 กับอีก 10 ชั่วโมงก็บ่ได้เด้ ต้อง 500 อย่างเดียวเด้
ของแท้เนาะ
โอ้ย
เฮ็ดได้ก็ดี
ลุงแจ้ง
เฮ็ดได้มันก็ดีรถเจ้าของเด้ล่ะ
รถผมแหม มันไกล 500 ชั่วโมงไปแล้วเด้ นี่เป็น 500 กับ 1 ชั่วโมงนี่แหม
มันสิแล่นได้บ่นี่ติ
10 ชั่วโมงนี่
นี่ครับ ถอดล้อตั้งเลย
เขียนไปเลย
วิธีถอดล้อตั้งเบรกครับ เพราะว่ามุดไปข้างในมันตั้งยาก มันรถมันต่ำนี่ ต้องถอดล้อตั้งเลยครับ
เดี๋ยวตำบักแตงหาเด้อ สิแล้วง่ายบ่น่ะ
ตำเลย ตำเลย เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วเนาะ บ่แล้ว รถที่ให้รถแล้ว วันที่กินข่อยสิบ่เป็นลมติ
ตายแล้วติ
ว่า โอ้ย เจ้านี่ มาใส่ลูกค้าโอ้ใส่ลูกน้อง
ตั้งเบรก แบบ
การแรงงานเข้ามา
ตั้งเบรกเขาเอิ้นตั้งเบรกแบบถอดล้อตั้งแม่นบ่
แม่น มันง่ายดี
ง่ายดี เพราะว่ารถปิกอัพมันต่ำมันเตี้ย มันบ่มีลิฟต์ขึ้นเนาะ ถ้ามีลิฟต์ขึ้นนี่มันแม่นเนาะ
สมัยเป็นหนุ่มมันหมดเลย นี่บ่ได้ดอก เอาแล้ว
ตั้งเบรกแบบถอดล้อ ถอดล้อตั้งเอาเลย บ่ต้องไปมุด มันมุดบ่ได้ มันแคบ <coughs> เรียบร้อยแล้ว บล็อกไฟฟ้าทันสมัยเนาะ ไร้สายเนาะ ซุมื้อนี้ ยุคไฟฟ้าเนาะ
ที่ละนี่ล่ะว่าสิซื้อปั๊มลม ย้อนมันบ่มีอันนี้ล่ะนี่ มันมีนี่ล่ะเลยได้เซาได้ซื้อปั๊มลม
แม่น ปั๊มลมกับ
ปั๊มลมตัวหนึ่งก็ 30,000 พุ้นเนาะ
พุ้นแล้ว
ของใหม่ทั้ง 30,000 นึงทั้งหลายอย่างนำหมอ
แต่ว่าปั๊มลมก็ใช้ประโยชน์หลายเนาะ
ได้หลายอย่าง
เติมลม เป่าลม เป่าเครื่อง เป่ากรอง มันได้หมดเนาะ
ว่าลูกน้องตามมา เขาได้ชาร์จวีโก้มายิงออก บังเอิญมันบักมัวรถวีโก้มาแต่ไสบ่ เฮ้ย ชาร์จบ่ทำงานไหม โอกาสมหาโจรครับวะ
โอ้ เรียบร้อยเลยบาดนี้
สร้างบล็อกไว้ตัวหนึ่งเสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยเป็นหนึ่งล้อ
ไปหนึ่งล้อแล้ว
เดี๋ยวอีกล้อ